สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณกันนะครับ วันนี้ผมจะทำนายดวงครับสำหรับท่านที่เกิดปีเถาะ จะวิเคราะห์ดวงนะครับประจำเดือนมีนาคมนะครับคือเดือนหน้านี่เองเดือนที่จะถึงนะครับว่าดวงท่านจะเป็นอย่างไรนะครับจะวางแผนในการ ทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตอย่างไรดีในเดือนมีนาคมนะครับแต่ว่าก่อนจะไปพบกับคำทำนายครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ของทางช่องครับเพื่อที่จะไม่พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆนะครับผม สำหรับดวงปีเถาะนะครับของคนที่ เกิดปีเถาะนะครับดวงประจำเดือนมีนาคมนะครับผมขอเจาะไปเรื่องแรกครับก็คือเกี่ยวกับงานนะครับเกี่ยวกับการงานนะครับ ถ้าทุกท่านนะครับเข้ามาฟังผมในวันนี้นะครับก็น่าจะพอเห็นภาพของการงานตัวเองแล้วนะครับงานในเดือนมีนาคมนี้นะครับอาจจะไม่ได้ราบรื่นนะครับอย่างที่ท่านคิด สักเท่าไหร่นะครับอาจจะมีอุปสรรคนะครับเข้ามาขวางนะครับเช่น อาจจะเป็นไม่ได้รับความร่วมมือนะครับจากเพื่อนร่วมงานหรือว่าหน่วยงานอื่นนะครับหรืออาจจะโดนกลั่นแกล้งนะครับการงานจะติดๆขัดๆนะครับช่วงนี้อาจจะทำอะไรไม่ได้ดั่งใจหมายนักนะครับบางทีทำอะไรก็เขาเรียกว่าขัดหูขัดตานะครับผมคือจะไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะครับสิ่งที่จะแก้ไขที่ผมจะแนะนำให้ทุกท่านเพิ่มนะครับหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับที่ทุกท่านต้องใจเย็นๆนะครับใจเย็นไม่พอนะครับต้องเพิ่มในเรื่องของความพยายาม แน่นอนนะครับการที่งานเราติดๆขัดๆเนี่ยเราจะโทษแต่คนอื่นอย่างเดียวไม่ได้นะครับนั่นมันหมายความว่าตัวเราด้วยนะครับตัวเราอาจจะยังไม่ได้ perform หรือว่ายัง performance เราอาจจะยังไม่โดดเด่นหรือเราอาจจะทำยังไม่ได้ดีมากนักนะครับผมก็ขอให้เพิ่มในเรื่องของความพยายามนะครับพยายามในการทำงานนะครับพยายามอย่างเดียวไม่พอนะครับหากเรารู้ว่าหน้าที่นั้นๆเนี่ยเราทำได้ไม่ดีนะครับเราต้องหมั่นฝึกฝนนะครับหมั่นทำซ้ำนะครับหมั่นฝึก คนอื่นฝึกแค่นิดเดียวนะครับเนื่องจากเขาเก่งแต่เราหากรู้ตัวว่าเรายังไม่โดดเด่นพอนะครับเราต้องฝึกมากกว่าคนอื่นนะครับเหมือนนักฟุตบอลครับเปรียบเทียบเหมือนนักฟุตบอลที่เขายังไม่ได้เก่งมากเนี่ย ระหว่างซ้อมเนี่ยเขาจะซ้อมเท่ากันใช่ไหมครับ ซ้อมเวลาเท่ากันเลยนะครับแต่ คนอื่นซ้อมเสร็จเนี่ย เขาจะซ้อมต่อนะครับอาจจะซ้อมต่ออีกชั่วโมงนึงนะครับหรือว่า2ชั่วโมงนะครับงานเหมือนกันนะครับเลิกงานแล้วนะครับคนอื่นกลับบ้านนะครับเราอาจจะลองเพิ่มเวลานี้นะครับเอามาทบทวนงานที่เราทำประจำวันว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำไปมันดีหรือเปล่านะครับและเราต้องพัฒนาอะไรเพิ่มนะครับเราต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มชั่วโมงนึงที่เราเพิ่มมาหลังเลิกงานเนี่ยนะครับก็ลองเอามาเติมเต็มนะครับตรงนี้ให้มัน ให้มันเด่นขึ้นก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้เราลองดูนะครับ อีกอย่างนะครับ ควรจะเพิ่มในเรื่องของความรอบคอบนะครับ อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ ความรอบคอบนี้นะครับ เราต้องเพิ่มมากๆนะครับ ก่อนจะตัดสินใจอะไรดูให้ดีๆนะครับ มองให้รอบด้านนะครับ อย่ามองแค่แกนใดแกนเดียวนะครับ อย่ามองแค่ฝั่งเดียวนะครับ มองแค่ฝั่งเดียวมันไม่ได้นะครับ อันตรายมากๆ ผมขอบอกเลยนะครับ งานที่จะเข้ามาในเดือนมีนาคมนะครับ คือ มันจะเป็นงานที่ท้าทายแล้วกันนะครับ ผมใช้คำว่ามันจะมีงานที่ท้าทายเข้ามานะครับ งานที่ challenge คุณมากๆนะครับ ยิ่งงานที่ท้าทายเนี่ยนะครับ ส่วนมากมันจะเป็นงานที่เขาเรียกว่าอะไร มันจะเป็นงานที่ต้องให้คุณแบบ อนุมัติอะนะครับ หรือว่าต้องให้คุณเซ็นรับผิดชอบอะนะครับ ไม่เชิงรับผิดชอบแต่คือประมาณว่าเซ็นเพื่อให้แบบว่าเอ้ยมันผ่านคุณมาแล้วนะ คุณได้ตรวจตาดีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ระมัดระวังด้วยนะครับ ถ้ามีงานลักษณะนี้มอบหมายเข้ามาเพิ่มเนี่ยนะครับ ให้ตรวจตราดูดีๆนะครับ ให้พิจารณาดูดีๆ ดูให้รอบคอบก่อนนะครับ ใจเย็นนะครับ อันนี้ต้องใจเย็นมากๆเลยในเดือนมีนาคมนะครับ อย่าใจร้อนเป็นอันขาดนะครับ ไม่งั้นนี่อาจจะเกิดการผิดพลาดของงานเนี่ยได้สูงมากๆนะครับ สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับทำธุรกิจส่วนตัวอยู่เนี่ยนะครับ ผมก็อยากให้ระวังนิดนึงนะครับ ระวังในเรื่องของการค้าการขายนะครับ ถ้าเป็นภาษาง่ายๆ ผมขอบอกว่าคู่แข่งนะครับ คู่แข่งนี้นะครับที่ให้ระวังนี้ไม่ได้ว่า ให้ไปทำอะไรเขานะครับ แต่ผมอยากจะให้คุณนะครับ ลองมองคู่แข่งนิดนึงนะว่าตอนนี้เขาไปถึงไหนกันแล้วนะครับ การทำการตลาดเขาไปถึงขั้นไหนกันแล้วนะครับ ลายธุรกิจหรือว่า line product ของธุรกิจคู่แข่งคุณนะเขาเป็นอย่างไรนะครับ เขามี product แค่ 2-3 product เหมือนคุณหรือเปล่านะครับ หรือเขาเป็น product แบบหลากหลายมากๆนะครับ อันนี้เราลองฝากมองธุรกิจคู่แข่งนิดนึงนะครับ แล้วพอมองเสร็จแล้วก็ขอให้ย้อนกลับมาดูตัวเองนะครับ ว่าธุรกิจเราเนี่ยนะครับ มันไปสุดหรือยังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำการตลาดนะครับ หรือว่าการพัฒนาในเรื่องของ Product ใหม่ๆนะครับ อย่างที่ผมย้ำไปทุกคลิปนะครับ การพัฒนา Product เนี่ยเราอาจจะทำให้หลากหลายก็ได้นะครับ หรือ มันสามารถเป็น Product ที่มันส่งเสริมกันได้นะครับ คือมันเป็นเหมือนลายผลิตใกล้เคียงกันนะครับ ไม่ได้ลงทุนอะไรเพิ่มเติมมากนักนะครับ อาจจะลองดูดีๆก่อนนะครับ อันนี้ลองดูดีๆนะครับ ลองวิเคราะห์ดีๆนะครับ แล้ว ทำมันให้เต็มที่นะครับ ลองลุยดูสักตั้งหนึ่งนะครับ แต่อย่าเพิ่งดูว่าเอ้ย ใส่เต็มเลยนะครับ อย่าเพิ่งนะครับ ผมอยากให้คุณไปมองคู่แข่งก่อนนะครับ เสร็จแล้วถึงมั่นใจแล้วค่อยกลับมาดูว่าเราต้องเพิ่มอะไร เราต้องเติมอะไร เราต้องปรับอะไรนะครับ อันนี้ผมฝากไว้นิดนึงนะครับ ฝากไว้นะครับ แล้วก็อีกอย่างที่จะขอเตือนนะครับ ก็คือ อย่าพยายามไว้ใจ จนเกินไปนะครับ ไว้ใจในที่นี้ผมขอพูดเกี่ยวกับงานนะครับ ก็คืออาจจะเป็นลูกน้องนะครับ ในที่นี้อาจจะเป็นลูกน้อง หรือว่าคนสนิทนะครับ ที่คุณไว้ใจนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นผู้บริหารที่คุณใกล้ชิดที่คุณแบบว่า ให้ความไว้ใจเขาให้อำนาจหน้าที่เขาที่แบบมีผลต่อองค์กรคุณนะครับ เดือนมีนาคมนี้ให้ระวังนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะครับ ก็ให้เข้าไปช่วยดูนิดหน่อยนะครับ ใครที่ไม่ค่อยเข้าไปดูในเรื่องของงานเลย ก็อาจจะเข้าไปดูนิดนึงนะครับ เข้าไปดูนิดนึงว่าเอ้ยมีอะไรให้เราช่วยไหมนะครับ ติดขัดอะไรหรือเปล่านะครับ ติดขัดอะไรไหมนะครับ อยากให้เราเสริมหรือว่าช่วยเพิ่มเติมตรงไหนหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมฝากเพิ่มเติมไว้ด้วยนะครับ แต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้เริ่มธุรกิจนะครับ แต่กำลังมีแผนจะเริ่มธุรกิจในเดือนมีนาคมนะครับ อันนี้ผมยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ว่าเอ้ยมันต้องเริ่มเดือนมีนาคมแล้วนะครับ ก็ขอให้ท่านศึกษาดูดีๆนะครับ แล้วก็อย่าลงทุนกับคนที่เราไม่ไว้ใจหรือไว้ใจไม่ได้นะครับ ส่วนโชคลาภเงินทองนะครับ ในเดือนมีนาคมนี้นะครับ ผมก็อาจจะบอกทุกท่านนะครับว่าวางแผนดีๆนิดนึงนะครับ ในเดือนมีนาคมนะครับ คืออยากให้วางแผนในเรื่องของการใช้จ่ายนะครับ วางแผนการเงินดีๆนะครับ รัดเข็มขัดนิดนึงนะครับ บางครั้งเนี่ยนะครับ อะไรที่มันไม่จำเป็นนะครับ เดือนนี้ผมขอเลยว่าอย่าเพิ่งซื้อนะครับ อะไรที่จำเป็นเท่านั้นถึงซื้อนะครับ ควบคุมค่าใช้จ่ายให้ดีๆนะครับ ในเดือนมีนาคม ไม่งั้นเนี่ยคุณอาจจะช็อตนะครับ หรือมีปัญหาในเรื่องของการเงินได้นะครับ เพิ่มเติมในเรื่องของความรู้ในเรื่องของการเงินนิดนึงนะครับ เพื่อให้เราตระหนักรู้ว่าการวางแผนการเงินเนี่ยมันสำคัญต่อการใช้ชีวิตอย่างไรนะครับ อันนี้อาจจะลองเพิ่มดูนิดนึงนะครับ การใช้ตังค์นี้ผมขอขีดเส้นใต้เลยนะครับ ผมขอย้ำเลยว่าอย่าใช้เงินในสิ่งที่ยังไม่ได้จำเป็นนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ คืออะไรที่ไม่ซื้อเดือนนี้ ก็ได้ นะครับ เช่นไม่ซื้อเดือนนี้เราก็ยังสามารถใช้ชีวิตได้นะครับ ไปซื้อเดือนหน้าก็ได้เดือนเมษายนนะครับ อันนี้ฝากระวังไว้นิดนึงนะครับ แต่อะไรที่แบบมันไม่ซื้อไม่ได้ มันต้องซื้อในเดือนมีนาคมก็ซื้อได้นะครับ อะไรที่ไม่จำเป็นผมขอให้ข้ามไปก่อนนะครับ เพิ่มในเรื่องของการหารายได้เสริมก็ดีนะครับ ก็คือรายได้ที่2ที่3เนี่ยนะครับ ลองทำควบคู่ขนานไปกับงานที่คุณทำอยู่นี้จะดีมากๆนะครับ เพื่อเพิ่มรายได้เข้ามาอีกทางหนึ่งนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับ คนโสดก็มีโอกาสเจอคนถูกอกถูกใจนะครับ อยู่พอสมควรนะครับ แต่อย่าขอร้องอย่าใจร้อนนะครับ ถ้าหากใจร้อนเนี่ย คุณอาจจะมีโอกาสโดนหลอกได้ในเดือนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะศึกษาดูใจใครสักคนหนึ่งก็ขอให้ใจเย็นๆ ค่อยๆดูใจ ค่อยๆดูกันไปนะครับผม ส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องเครียดนะครับ คนที่มีแฟนมีคู่ครองหรือว่าแต่งงานแล้วเนี่ยนะครับ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องเครียดเข้ามาให้คุณ2คนนะครับ ได้แก้ปัญหากัน ได้ช่วยกันแก้ปัญหานะครับ แต่ผมก็มองว่าเฮ้ยมันก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่ทำให้คุณได้อยู่ใกล้กับคนรักมากขึ้นนะครับ ได้ใส่ใจดูแลกัน ได้ take care กัน ได้ช่วยเหลือกันในสิ่งที่เรามีปัญหาหรือว่าที่เราประสบพบปัญหากันนะครับ การได้ช่วยเหลือกัน ได้ช่วยเหลือแก้ไขปัญหากัน ผมว่ามันจะทำให้ความรักของสองเราเนี่ย มันแน่นแฟ้นมากขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่เพิ่มเติมนะครับ ก็ขอให้ใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆคุย ค่อยๆพูด ค่อยๆจากันนะครับ ดูแลกันให้ถึงที่สุดครับ ดูแลกันให้ดีที่สุดเท่าที่คุณจะดูแลได้นะครับ ยอมบ้างก็ได้นะครับ ยอมคนรักบ้างก็ได้นะครับ อย่าชนะอยู่ฝ่ายเดียวนะครับ คนรักจะยอมคุณมากขึ้นนะครับ ถ้าคุณลองยอมคนรักบ้างนะครับ แต่ถ้าหากคุณไม่ยอมคนรักเลยนะครับ คนรักก็ไม่ยอมคุณเช่นเดียวกันนะครับ ลองย้อนดูนะครับ ในวันที่เราเริ่มคบกันใหม่ๆนะครับ ต่างคนต่างยอม ต่างคนต่างใส่หน้ากากเข้าหากันนะครับ อันนั้นลองเอามาปรับใช้ได้นะครับ ว่าจริงๆคนเรารักกันเนี่ยนะครับ นิสัยมันคงเหมือนกันทุกอย่างมันคงหายากเนาะนะครับ เราคงต้องถอยต้องปรับกันคนละก้าวนะครับ เดือนนี้ก็ต้องเป็นอย่างนั้นเลยนะครับถ้าให้ดีก็ทำแบบนี้ทุกๆไปทุกๆเดือนนะครับ ก็จะทำให้ความรักของคุณมันดีแล้วนะครับ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะครับ ก็ฝากให้ดูแลสุขภาพในคู่รักคุณด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพคนในครอบครัวนะครับ โดยเฉพาะอยากให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ อย่าประมาทเป็นอันขาดนะครับ โดยเฉพาะการเดินทางไปต่างจังหวัด การเดินทางไกลอันนี้นะครับ ฝากให้ ดูดีๆนะครับ เลี่ยงได้ก็ขอให้เลี่ยงก่อนนะครับ แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ขอให้เดินทางด้วยความระมัดระวังนะครับ ไม่ประมาทนะครับ ท้ายนี้นะครับ ผมอยากให้คนที่เกิดปีเถาะนะครับ หรือว่าปีอื่นๆก็ตามนะครับ อย่าลืมหมั่นสะสมบุญนะครับ ตอบแทนบุญคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์นะครับ ผมเชื่อว่าสิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตคุณนะครับ ไม่ว่าเราจะเจออุปสรรคแค่ไหนนะครับ หนักหนาแค่ไหน ผมเชื่อว่าคุณจะผ่านมันไปได้นะครับ คุณจะไปได้อย่างสวยงามนะครับ สู้ๆนะครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้ สวัสดีครับ